สวัสดีครับ มุมโดนวันนี้ขอหยิบยกเรื่องการทำงานตามแผนงานบูรณาการ อี อี ซี มาเล่าให้ฟังครับ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก สกปอ หรือ อี อี ซี ได้จัดทำแผนบูรณาการ อี อี ซี ร่วมกับสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อบูรณาการการพัฒนาเชิงพื้นที่ อี อี ซี อย่างเป็นระบบ โดยโครงการในแผนบูรณาการเป็นภาพรวมเพื่อพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ในกรอบระยะ ห้า ปี ตามเป้าหมายแผนแม่บทภายใต้แผนยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศที่เป็นต้นแบบการสร้างการมีส่วนร่วม รัฐ เอกชน ท้องถิ่น และประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้แนวคิด ร่วมคิด ร่วมลงทุน ร่วมพัฒนา โดยที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการขับเคลื่อนงานร่วมกันระหว่าง สิบสี่ กระทรวง สี่สิบสาม หน่วยงาน ได้รับอนุมัติงบประมาณถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว แปดหมื่นสองพัน ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ ห้า ของงบลงทุนที่ได้รับอนุมัติ ซึ่งปัจจุบันได้รับจัดสรรไปแล้วกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท สามารถดึงดูดการลงทุนในพื้นที่อุตสาหกรรมเป้าหมาย และเกิดมูลค่าการออกบัตรส่งเสริมการลงทุนอุตสาหกรรมเป้าหมาย จำนวน เก้าแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท เกิดมูลค่าลงทุนจริงในพื้นที่อุตสาหกรรมรวมทั้งสิ้น เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท นอกจากนี้ทำให้เกิดประโยชน์ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม คมนาคม ขนส่ง และการท่องเที่ยวนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีของชุมชนคนในพื้นที่ อี อี ซี อาทิ โครงการโครงสร้างพื้นฐาน ปรับปรุงทางหลวงและทางหลวงชนบท สี่สิบ เส้นทาง การก่อสร้างสะพานชลมารควิถี แปดสิบสี่ พรรษา การพัฒนาท่าเรือจุดเสม็ด ต้นแบบ ห้าจี ในพื้นที่บ้านฉาง การพัฒนาทักษะบุคลากร อี อี ซี โมเดล สร้างคนตรงความต้องการ การเตรียมความพร้อมโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ซึ่งคาดว่าจะสามารถดึงดูดนักลงทุนเข้าสู่พื้นที่ อี อี ซี สร้างเม็ดเงินกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท และก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศ คิดเป็นผลตอบแทนทางเศรษฐกิจกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ทั้งนี้แผนงานบูรณาการปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เน้นขับเคลื่อนเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างบูรณาการและยั่งยืน โดยกำหนดเป้าหมายการลงทุน ห้าแสน ล้านบาทต่อปี ซึ่งเป็นไปตามแผนการลงทุน อี อี ซี ในระยะ ห้า ปีข้างหน้า คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของ สกปอที่ปรับเป้าหมายการลงทุนเป็น สองจุดสอง ล้านล้านบาท โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้กำหนดแนวทางสำคัญ ภายใต้แผนงานบูรณาการ สี่ แนวทาง ตามภารกิจที่สำคัญที่เชื่อมโยงส่งต่อการดำเนินงานร่วมกันในลักษณะต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ได้แก่ หนึ่ง ต่อยอดโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภคและระบบดิจิทัล เชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานกับพื้นที่เศรษฐกิจอย่างไร้รอยต่อ ควบคู่การวางโครงข่ายดิจิทัล เพื่อดึงทุนเอกชน รองรับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม สอง พัฒนาและยกระดับบุคลากร การศึกษาวิจัย และนวัตกรรม หลอมรวมการศึกษา พัฒนาทักษะบุคลากร สู่การปฏิบัติงานจริงในภาคอุตสาหกรรม และพัฒนาพื้นที่นวัตกรรม รองรับการวิจัยชั้นนำ และพร้อมขยายผลในเชิงพาณิชย์ สาม พัฒนาเมืองเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน พลิกฟื้นเศรษฐกิจสร้างระบบนิเวศเมือง ด้วยการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน เกษตรอัจฉริยะ สาธารณสุข เมืองน่าอยู่และสิ่งแวดล้อม สี่ ดึงดูดการลงทุนอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ ผลักดันการลงทุนในเทคโนโลยีขั้นสูง ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ขับเคลื่อนการลงทุนเศรษฐกิจหมุนเวียน เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันให้เศรษฐกิจเติบโตได้ในระยะยาว การขับเคลื่อนแผนงานบูรณาการ อี อี ซี ถือเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาพื้นที่ อี อี ซี ให้เป็นทิศทางและเป้าหมายเดียวกัน เพื่อให้เกิดการลงทุนจากภาครัฐ และภาคเอกชน ในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง ก่อให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และการขยายตัวของ จี ดี พี ทั้งในระดับพื้นที่ และในภาพรวมของประเทศเกิดการจ้างงานและสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนทุกกลุ่ม เกิดการพัฒนาอย่างสมดุลและยั่งยืน ทางด้านอุตสาหกรรมเป้าหมาย สิบสอง อุตสาหกรรม ที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การพัฒนาภาคการเกษตรด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ตามแนวคิด การตลาดนำการผลิต การท่องเที่ยวคุณภาพสูงที่มีการกระจายรายได้ไปยังชุมชนต่างๆทั่วถึงการพัฒนาการศึกษาด้วยแนวคิด Demand Driven ที่มุ่งตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรมเป้าหมาย รวมทั้งการพัฒนาเมืองน่าอยู่อัจฉริยะ ที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี และระบบสาธารณสุขที่พร้อมให้บริการอย่างเต็มศักยภาพ ช่วยให้ประเทศไทยสามารถหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง กลายเป็นประเทศพัฒนาที่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างแท้จริง ติดตามข้อมูลดีๆ และความเคลื่อนไหวการพัฒนาเศรษฐกิจการลงทุนของประเทศ ได้ทางเพจมุมโดรน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บอกต่อเรื่องราวดีๆกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ